แดงเดือดยกที่สอง ปีศาจแดงขอบุกล้างตาทัพหงแดง ประเด็นและข่าวที่น่าสนใจก่อนเกมและพรีวิวก่อนแข่งล่าสุด เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวร้อนล่าสุดครับ เกี่ยวข้องกับเอริกเทนฮากและก็จะมาพรีวิวก่อนเกมแดงเดือดคืนนี้ด้วยครับ ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะต้องยกพลบุกไปเยือนแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับ เวลาตีสองตรง เรามาที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งข่าวใหญ่นี้เป็นการโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier หนึ่งชาวอิตาลีนะครับ ที่ได้ออกมารายงานแบบ here we go เลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถตกลงสัญญากับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมวัย ห้าสิบสอง ปี ให้เข้ามาคุมทัพในซีซั่นหน้าได้สำเร็จเลยครับ โดยทางแมนยูไนเต็ดจะจ่ายเงินชดเชยให้กับอาแจ็กซ์จำนวน สอง ล้านยูโร และตอนนี้ครับก็รอเพียงแค่แถลงการอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรเท่านั้นแหละครับ นอกจากนี้นะครับทางฟาบริซิโอ โรมาโนยังได้ระบุเพิ่มเติมนะครับว่าเอริกเทนฮากน่ะจะหนีบตัวมิเชลฟันเดอร์กากมือขวาคนเก่งของเขาครับเข้ามาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกันด้วยครับ ต่อจากเรื่องนี้นะครับก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของราฟ รังนิกที่ได้พูดถึงเอริกเทนฮากนะครับระหว่างให้สัมภาษณ์ก่อนเกมจะบุกเยือนลิเวอร์พูลคืนนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วสโมสรตัดสินใจเลือกเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมจริงหรือเปล่านะครับโดยราฟ รังนิกนะได้พูดถึงประเด็นของเอริกเทนฮากไว้ว่า ผมไม่รู้นะนี่เป็นเรื่องของบอร์ดบริหาร และถ้าพวกเขามีอะไรที่จะประกาศ ผมก็มั่นใจว่าพวกเขาก็พร้อมที่จะประกาศอย่างแน่นอน แต่เรื่องนั้นมันไม่ส่งผลต่อการเตรียมทีมของผมในวันนี้กับลิเวอร์พูลหรอกนะ หรือว่าจะเป็นเกมนัดต่อไปของเราก็ตาม เราทุกคนที่สโมสรทราบดีว่า หก เกมต่อจากนี้ เราต้องการ สิบแปด คะแนนเต็มเลยล่ะ และอย่างน้อยก็ต้องมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณจะเห็นว่าทีมอื่นๆ มีทำคะแนนหลุดมือไปบ้างในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องของความคงเส้นคงวา ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วบางทีทีมที่คว้าอันดับสี่ได้สำเร็จก็อาจจะเป็นทีมที่ทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุดนั่นแหละ ต่อไปครับเรามากันที่พรีวิวก่อนเกมแดงเดือดคืนนี้นะครับ ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะยกพลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลครับที่แอนฟิลด์เวลาตีสองคืนนี้ ซึ่งเกมนี้ครับทั้งแมนยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลต่างต้องการ สาม แต้มทั้งคู่นะครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านเองก็ต้องการ สาม แต้มเพื่อบทแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนแมนยูไนเต็ดของเราครับก็ต้องการ สาม แต้มเพื่อตำแหน่ง top four แต่เมื่อมองจากฟอร์มในช่วงหลังนะครับกองทัพปีศาจแดงของเราเนี่ยก็ดูจะเป็นรองสุดกู่เลยครับกับเรื่องฟอร์มการเล่น และการบุกไปแบ่งแต้มที่แอนฟิลด์ได้สักหนึ่งแต้มกลับบ้านมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแล้วครับ ต่อไปครับเรามาดูประเด็นที่น่าสนใจก่อนเกมจากทางราฟ รังนิกนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับบรรดานักข่าวก่อนเกมคืนนี้ครับเรามากันที่ประเด็นแรกนะครับกับอุบัติเหตุของบรูโน่ fernandes ในช่วงที่ผ่านมาครับโดยราฟ รังนิกนะได้ตอบว่าเขาก็มาซ้อมตามปกตินะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างทางที่เขามายังแคริงตัน แต่ที่ผมรู้ก็คือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนัก เขาซ้อมได้ตามปกติและก็ดูโอเคนะ ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะพร้อมสำหรับเกมกับลิเวอร์พูล มาที่ประเด็นที่สองนะครับกับความพร้อมล่าสุดของทีมครับโดยทางราฟ รังนิกได้อัปเดตเอาไว้ว่าราฟาเอล วารานไม่ได้มาซ้อมร่วมกับทีมเขาลงมาทำกายภาพบำบัดในสนามกับทีมงานส่วนสถานการณ์นักเตะบาดเจ็บคนอื่นๆน่ะก็ยังเหมือนเดิมกับสองนัดที่ผ่านมานั่นแหละมาที่ประเด็นต่อไปนะครับนักข่าวถามว่าต้องพักพอป็อกบาหรือไม่ระหว่างที่ตัวป็อกบาน่ะอยู่ในระหว่างช่วงการถือศีลอดโดยราฟ รังนิกนะครับได้ตอบว่าไม่เลยในฐานะนักเตะอาชีพแล้วเขาคงคุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้ดีและเขารู้ว่าจะต้องรับมือกับมันยังไงบ้างเอาตามตรงนะผมไม่ได้คุยกับเขาถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำผมไม่คิดว่ามันจะมีผลต่อการเล่นของเขาหรอกและผมรู้ว่าเขากำลังถือศีลอดแต่ผมก็มีลูกทีมหลายคนที่ถือศีลอดในช่วงรอมฎอนเช่นกันและผมก็รู้มาว่านักเตะของลิเวอร์พูลนะก็มีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ถือศีลอดด้วยเช่นกันนั่นก็คืออิบราฮิมโกนาเต้ซึ่งถ้าเรื่องนี้มีปัญหาเขาเองก็ต้องมีปัญหาเหมือนกันมาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับสิ่งที่ทีมต้องพัฒนาขึ้นจากเกมนัดที่แล้วโดยราฟ รังนิกครับได้ตอบว่าผมบอกหลังเกมกับลูกทีมว่าเราต้องเล่นให้รัดกุมมากขึ้นและต้องหาสมดุลระหว่างสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนที่ครองบอลกับสิ่งที่เราทำได้ในตอนที่เราไม่ได้ครองบอลเราต้องรัดกุมและดุดันมากกว่านี้ตั้งแต่แนวหน้าเลยล่ะดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องแสดงให้เห็นในเกมคืนนี้กับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกในการสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำประตูเราจะต้องเล่นเกมรับด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดเท่านั้นแต่ก็ยังต้องเล่นกันเป็นระบบนะและจัดทีมที่สามารถสร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้ตลอดเวลาด้วยต่อไปครับเรามาอัปเดตความพร้อมของทั้งสองทีมก็คือลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนเกมคืนนี้จากทางเว็บไซต์ WhoScored โดยเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมเหลือเกินเพราะว่านักเตะแต่ละคนนี่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะครับจะมีก็แค่ซาดิโอมาเน่คนเดียวครับที่ยังต้องรอเช็คความฟิตว่าเกมคืนนี้จะฟิตพอลงสนามเป็นตัวจริงหรือไม่แต่ถึงแม้สุดท้ายนะครับหากว่ามาเน่ไม่ได้ลงสนามพวกเขาก็ยังคงมีหลุยส์ดิอาซที่ฟอร์มก็ร้อนแรงไม่ต่างจากมาเน่พร้อมลงสนามเช่นกันครับดังนั้นคงต้องบอกได้แค่ว่าเกมแดงเดือดคืนนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลพร้อมมากๆเลยแหละครับมาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนของเรากันบ้างครับสำหรับกองทัพปีศาจแดงนะครับราฟ รังนิกก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปในช่วงก่อนเกมแล้วว่านักเตะที่เจ็บน่ะก็เหมือนกับเกมนัดก่อนกับทางนอริชซิตี้ไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นเฟร็ด ราฟาเอล วาราน เอดินสัน คาวานี่ ลุคชอ และก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับทั้งหมดต่างไม่พร้อมลงสนามส่วนนอกเหนือจากนี้ครับก็พร้อมลงสนามทุกคนก็ขึ้นอยู่กับว่าราฟ รังนิกน่าจะทำการ rotation นักเตะมากแค่ไหนครับจากเกมกับนอริชซิตี้ที่ผ่านมาแต่ก็น่าจะมั่นใจได้นะครับว่าบรรดาตัวหลักที่ลงบู๊กับนอริชซิตี้ไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด เจดอนซันโช พอล ป็อกบาหรือว่าเป็นบรูโน่ fernandes นะครับก็น่าจะลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดิมครับกับเกมแดงเดือดคืนนี้ เรามากันที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงจากทาง WhoScored กันเลยนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกันก่อนครับ เกมนี้เจอร์เก้นคล็อปจะนำทัพหงแดงมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับนายทวารเป็นอาริซอนเบเกอร์สี่กองหลังครับ มีแอนดรูโรเบอร์สันครับเวอร์กิลฟานไดเจมาติป และก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนสามแดนกลางครับ มีเตียโกอาคันทาร่า ฟาบินโย และก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ส่วน สาม ตัวรุกนะครับจะเป็นหลุยส์ดิอาส เดียโกโชตา และก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ มาที่ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เกมนี้ราฟรังนิกถูกคาดการณ์ว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันครับ นายทวารเป็นดาบิดเดเกอาสี่กองหลังมีอารอนวานบิซากาแฮร์รี่แม็กไวร์วิกตอร์ลินเดเลฟ และก็อเล็กซ์เตลเลสครับสามแดนกลางมีบรูโน่ fernandes เนมันยามาติช และก็พอลป็อกบาครับ ส่วน สาม ตัวรุกนะครับก็มีแอนโทนีอีลังกา เจดอนซานโช และก็คริสเตียโนโรนัลโดเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับ สำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับต้องบอกว่า เหมือนเกมนัดแรกเลยครับ ทาง WhoScored นะคาดว่าลิเวอร์พูลจะถล่มแมนยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับอ่ายังไงก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับกับเกมคืนนี้ แมนยูไนเต็ดบุกเยือนลิเวอร์พูลทั้ง สองทีมต้องการ สาม แต้ม ลงแข่งเวลาตีสองตรงนะครับ และถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision เอช ดี หนึ่ง เหมือนเช่นเดิมครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม